นี่แหละ ขายกล้าพริก เดี๋ยวไปดูกัน ยายพิษขายกล้าพริกค่ะทุกคน กล้าพริกนะคะ เออ ถาดนั้นมันมี 200 เออ อันที่ว่าง เอาอันนั้นใส่ ใส่ละอันที่มันมีเคิ่งเดียว เออ นั่นๆ เอาตัวนั้นใส่ นี่ ใส่ในนี้ ก็สั่นกะให้ลาวโลดทั้งนั้น บ่ เออ นั่น อันนี้คือมันสิเป็นร้อยอยู่นะ นับเบิ่ง คันมันเป็นร้อยก็พอ ว่าสอง สาม สี่ ห้า เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เออ เอาตื่มใส่ อันนี้ตาสิเอาอันนี้หื้ออันนี้ อันเอาต้นใหญ่อะ เอาต้นใหญ่แล้วก็จับซุมนั้นใส่ให้มันครบนะ เออ มันขาดจากหลุม เอาใส่ให้เรา สวยมาก
ไปอีกจ้า ปลูกเลยบ่
เราจะไปปลูกเลย อากาศกำลังดี เออ สวย ชุดนี้สวย ฉีดอันยาฆ่าเชื้อราให้มัน ไตรโคเดอร์มาใส่แล้วจ้ะ ขายกล้าซะ กล้าพริก กล้าพริก จ้ะ ถ้าหลุมใหญ่มันก็ต้นใหญ่ ถ้าหลุมน้อยก็ต้นน้อย ถ้าหลุมใหญ่เพิ่นยังว่าอุทิศมันกล้าใส่แต่หลุมใหญ่อะเนาะ โอ้ย ฟ้าแลพุ้นน่ะ ฟ้าแจ้จังปัง